หนึ่งสองสาม BNK
น้องนิว น่ารักจริงๆน้องนิว น้องนิวน่ารักที่สุดในโลกเลย น้องนิวน่ารักที่สุดในโลก
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมมินิคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ ยังไงสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับยังไงขอความร่วมมือนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ออกจากพื้นที่ก่อนเพราะเราต้องจัดพื้นที่ใหม่นะครับเพื่อเป็นกิจกรรมกรุ๊ปไทยพัฒน์นะครับ
น้องนิวน่ารักที่สุดในโลก โทษนะโทษ แฮม
ย้ำนะครับช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยรวมถึงตรวจสอบทรัพย์สินของมีค่าของท่านด้วยนะครับตรวจสอบทรัพย์สินของมีค่าของท่านด้วยนะครับถ้าทรัพย์สินของท่านสูญหายทางเราไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ ทยอยออกได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมนะครับ กรุ๊ปไทยพัฒน์นะครับรอบที่1จะเริ่มช่วงเวลา 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา แล้วก็วันนี้นะครับจะมีกิจกรรมนะครับช่วงที่น้องมาขายสินค้านะครับที่จุด merchandise รวมถึงคาเฟ่ด้วยในช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับอย่างละครึ่งชั่วโมง
น้องนิวน่ารักที่สุดในโลก น้องนิวน่ารักที่สุดในโลก
เดี๋ยวยังไง